สวัสดีค่ะ ว้าววันนี้มาในธีมโซนสีส้มนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ครอบครัวน้องครีม family นะคะ วันนี้แม่ควานนะคะจะไปร่วมแตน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 ดู โซนสีส้มโซนสีส้มนะคะ ขอบคุณเสื้อสวยๆจากคุณแม่ทิพย์ด้วยนะคะ วันนี้จะไปทำกิจกรรมกับท่านนายอำเภอนะคะเกี่ยวกับกิจกรรมปลูกป่าเพื่อช้างว่างงานนะคะปลูกป่า เข้าไปรับชมเข้าไปติดตามกันได้เลยนะคะ
นะครับ ขาดเหลืออะไร ผมก็จะคอย แอบนะครับ ท่าน ครับ เจ้าหน้าที่ ผู้ใหญ่บ้านนะครับยืน มายืนร่วมเป็นเกียรติกับท่านนายรองรับทรงอุตสาห กับผมนายชัดชัยใจกุศล ในนามคณะกรรมการดำเนินการจัดโครงการมหัศจรรย์บ้านช้าง ขอกราบขอบพระคุณท่านประธานเป็นอย่างสูงที่ท่านให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดโครงการมหัศจรรย์บ้านช้าง ในครั้งนี้ ตำบลกระโพอำเภอท่าตูมจังหวัดสุรินทร์นับเป็นหมู่บ้านช้างที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย และมีช้างมียอดจำ
ทิ้งที่จะช่วยเหลือเลยเราจะเห็นจากที่ผ่านมาเนี่ยก็มีการจ้างแรงงานเนาะถ้าผมจำไม่ผิดก็ตรงแถววังทะลุนะมาจ้างในการช่วยกำจัดวัชพืชรวมถึงหาลู่ทางในการจะจัดตั้งเป็นกลุ่มวิสาหกิจชุมชนมั่งถ้าผมทำไม่ผิดที่จะขับเคลื่อนให้เกิดองค์กรเข้มแข็งแล้วก็เป็นที่มาของการปลูกหญ้าเนเปียในการขับเคลื่อนในวันนี้ซึ่งก็ต้องขอบคุณทางอบต.กระโพนะครับได้ประสานงานหางบมาเนาะจากไทยเบฟด้วย
ตอนนี้ก็เปิดงานแล้วนะคะ ร่วมกันปลูกป่านะคะปลูกหญ้าเลี้ยงอาหารช้างนะคะ
วางเลยครับวางเลย
เป็นโครงการที่ดีมากๆสำหรับชาวช้างนะคะ
ครับถ่ายรูปด้วยนะครับ
นี่ค่ะ ร่วมด้วยช่วยกันนะคะร่วมด้วยช่วยกัน
การปลูกง่ายมากเลย
นี่ ปลูกไหม
จะได้รู้ว่าการปลูกยังไง
อันนี้คืออบตหมู่บ้านหนองบัวนะคะ
นะครับ
สุดยอดนะ
แล้ว
แข็งแกร่งนะปลูกหญ้าให้ช้างนะคะ
บางท่านอาจจะยังไม่ค่อยรู้นะครับ ก็จะได้รู้โดยเฉพาะเจ้าหน้าที่นะครับ เสร็จแล้วก็ถ่ายรูปตอนฝังกบ
สุดยอดสุดยอดนะคะสุดยอด
ไปด้วยนะครับ
ทีมงานนะ
ก็จะได้ยอด ในการของบ นะครับ ต้องทำเพื่อให้เกิดภาพ
นะมีแต่อบตนะคะแล้วก็สมาชิกนะที่มาร่วมนะคะร่วม
ในการที่เราจะได้ไปประสานงานกับ
ปลูกหญ้าในครั้งนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ
ผู้ที่มีเงินมีทอง ช่วยพวกเรานะครับก็
น้องครีมจองนะคะแถวนี้
วันนี้ก็ กาเดนมาร์ก
นะคะเป็นบรรยากาศปลูกป่านะคะ
นะครับผมเห็น ทาง FC นะครับของพี่น้องเรานะครับหลายประเทศนะครับไม่ว่าจะเป็นอเมริกานะครับสวีเดนนะครับขอบคุณ
เดี๋ยวจะช่วยกันปลูกป่าเพื่อเลี้ยงอาหารน้องช้างนะคะขอบคุณโครงการดีๆค่ะบาย
ออป นะครับองค์การอุตสาหกรรมป่าไม้ ที่ให้ความสนับสนุน ไม่ว่าจะเป็นพื้นที่กำลังคน นะครับต่างๆนะครับรวมทั้งอำนวยความสะดวกให้กับ ทีมงานของอบต.นะครับแล้วก็พี่ๆน้องๆชาวควานช้าง
มาค่ะทุกท่านมาช่วยกันปลูกป่าเลี้ยงช้างกันค่ะมาค่ะ
นะครับพี่น้องชาวกลุ่มวิสาหกิจชุมชน ปลูกหญ้าในเปียท่านสมาชิกท่าน
เนี่ยทีมงานพนักงานเจ้าหน้าที่อบตนะคะ
ขอเสียงปรบมือให้ท่านรองรัฐด้วยครับนะครับท่าน
สุดยอด
จะ ไป
สู้ๆเพื่อน้องช้างนะคะสู้ๆนะคะ
ภารกิจที่บ้านหนองอีดำครับ ครับ <laughs>
เสร็จสิ้นกิจกรรมแล้วแล้วก็เดินทางกลับบ้านนะคะแม่ดูถนนหนทางนะคะดูถนนหนทางนะคะ สุดยอดนี่แหละนี่ที่พ่อแอดต้องมาตัดหญ้าทุกครั้งทุกวันแม่เส้นนี้เลยนะคะจะไม่กันหมุนให้ดูนี่ พอเราขึ้นเนินนะคะ นี่เส้นนี้เลยนะคะที่เราไปตัดหญ้านะคะ สวัสดีจ้าแม่น้องวันดีน้องสุพรรษาแม่นวล ขับดีๆเด้อ
โอ้ยเมยเอ้ยแชะนะคะ
นะคะทีมงานนะ ช่วยกันกลับบ้านเดินทางกันกลับกันแล้วดูเส้นทางแม่ดูเนี่ยแหละคิดดูว่ามันทรหดขนาดไหนนะคะ ระยะทางนะจากนี่ไปบ้านประมาณ12โลนะคะ ประมาณ12โล ก็ขอบคุณนะคะขอบคุณโครงการดีๆนะคะจาก ท่านนายอำเภอนะคะแล้วก็คณะกลุ่มนะทุกท่านนะที่มาที่มี ส่วนร่วมในการเปิดโครงการปลูกป่าเพื่อเลี้ยงช้างตกงานนะคะเป็นป่าหญ้าเนเปียนะคะขอให้มีโครงการดีๆแบบนี้ตลอดไปนะคะแล้วก็มีมาเรื่อยๆนะคะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านนะคะสวัสดีค่ะ